นี่ลูกอะไรเนี่ย
มะนาวหวาน
ฮะ
อืม
จะคล้ายๆมะละกอ
อ๋อคล้ายๆมะละกอ
ครับผมเราจะกินปอกเปลือกมันจะเนื้อมันจะเหมือนมะละกอมันจะมีออกรสชาติหวาน
อ๋อแต่เรียกเป็นมะนาวหวาน เซอร์ไพรส์มาก บรรยากาศสวยงาม เขาว่าเป็นชาสองพัน สวนชาสองพัน บริเวณตรงนี้ก็เป็นโรงผลิตชา นะครับแต่ว่าไร่เขาอยู่ ขอบนี่เห็นข้างล่างนี่หรือเปล่าเออยังไงต้นชา เนาะ ตรงไหนเป็นมุมสวยโอ้มองเห็นข้างล่างอยู่ ประมาณนั้น
อ้าวแล้วนี่ดอกอะไรอะพ่อ
<laughs> ต้นชา น่าจะเป็นดอกอะไรล่ะ
ไม่ใช่ต้นชา
ใช่ไหม เนี่ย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  ใช่ปะ เออดูหรือไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ ผลไม้อะไรสักอย่างไหม
อืม
ก็ตีปลูกสลับอยู่ตรงนี้นะ
อืม
แต่บ้านนู้นสวยนะเขาทำเป็นรูปเหมือนกับโค้ง กระโจมอะนะ
อันนั้นก็มีที่ชงชาด้วยนะ
นะคง เป็นการให้ที่พักด้วยละมั้ง สวนชาสองพัน
โอ้ยมีถึงนู่นนะพ่อ ตรงนู้นอะไร
สวย ไล่ลงไปไกล หลุบหุบนี้ทั้งหุบ
อืม
สวยมากเลยล่ะ โอ้ สุดยอด นี่ก็สนสองใบสามใบ ประมาณว่า โอเคนะครับ โครงการพัฒนาช่วยเหลือประชาชน กลุ่มผลิตชาอินทรีย์ นะโครงการบ้านขอบดงเนี่ยนะส่งเสริมผลิตชาอินทรีย์ นะครับ รัชกาลที่เก้าเริ่มดำเนินงาน สองพันห้าร้อยสิบสอง พระราชทาน พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซื้อที่ดินในบริเวณดอยอ่างขาง เป็นสถานีวิจัยศึกษา พืชเขตหนาวชนิดต่างๆ อืมส่งเสริมราษฎรบนพื้นที่สูง ร่วมกันปลูกและเก็บใบชาส่งโรงงานชาอ่างขาง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อืม โอ้ อืม อันนี้ก็เป็น คล้ายๆร้านขายของฝาก ประมาณนั้นแหละเนาะผลิตภัณฑ์ของชาวบ้าน นะครับ อืม ก็เห็นมีชุดประจำเผ่า แล้วก็มีพืชผลไม้ เครื่องประดิษฐ์ นะ ประมาณนี้เลย นะ ก็มี พานักท่องเที่ยวเข้ามา มีฟักทองด้วย
ขายยังไงจ๊ะ
ตัวไหน
ที่อย่างต้นต้นข้างในเขาทำขายอ่ะอันไหนอ่ะ
อะไรล่ะ
ชาใช่ไหมครับ
เออ
ชาเออ
ชาจะเป็นชาอูหลงสิบเจ็ดชาอูหลง
มีอ๋อ
สิบสองแล้วก็ชาเขียว
อ๋อมีชาเขียวสองพัน แล้วนี่ก็
แล้วก็อันนี้จิวกุหลานจะปลูกในตรง
ชาแปลงสองพัน
ตรงข้ามตรงนั้นครับใช่จิวกุหลานจะขมครับ
เจ๊ฉุย
อะไรนะขม
เจียวกุหลาน
ขม
ใช่ครับลดความดัน
เจียวกูหลาน
อันนี้เป็นสินค้าโอท็อป
อันนี้อันนี้ชามะริ
เท่าไหร่เนี่ย
ร้อยห้าสิบครับ
อืม
อืม
อันนี้เราจะทำเป็นเป็นซองใช่หนึ่งซองส่งได้ประมาณสักสี่รอบอะ
อืม
ไอ้ไอ้นี่ลูกอะไรเนี่ย
มะนาวหวาน
มะนาวอืม
ฮะ
ปอกกินได้เลยนะ
ใช่ จะคล้ายๆมะละกอ
อ๋อคล้ายๆมะละกอ
ครับผมเราจะกินปอกเปลือกมันจะเนื้อมันจะเหมือนมะละกอมันจะมีออกรสชาติหวาน
อ๋อแต่เรียกเป็นมะนาวหวาน
ครับ
เซอร์ไพรส์มากมะนาวหวานว้าว แล้วไอ้ถุงถุงนี่ล่ะชาเหรอ
จิวกุหลาบเหมือนกันครับตัวนี้จะเป็นเป็นก้านครับไอ้ตัวนี้มันจะเป็นบดใช่
อ๋อ อ๋อลูกเขาบดแล้ว
ครับ
อื
บดแล้วใส่ซอง
ม
ชงง่ายกว่า
อืมชงง่ายกว่าอืม
อืม
อันนี้อะโวคาโดเหรอไม่ใช่ใช่
ใช่ครับอันนี้พันพันแฮทครับตัวเล็ก
อ๋ออันตัวเล็ก
พันแฮทราชา
ครับอืม น้ำผึ้งขวดเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ห้าร้อย
อืม หายาก
ใช่มี
ฮะ
มีน้อยมี
มีน้อย
แต่เป็นอันนี้เป็นเพิ่งเพิ่งเลี้ยงนะเลี้ยงเลี้ยง
อ๋อเพิ่งเลี้ยงครับ อื
ได้ไอ
ม
สองรังได้หกขวด
โอ้ ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวดูมุมนี้สวยฮะ อันนี้ก็เป็น ลงไปก็เป็นไหล่ปลูกชา อืม โอเค มุมนี้ อืม นี่ก็ลงไปได้เนาะ เฉพาะเจ้าหน้าที่เขาเนาะ ว้าว นี่อาคารโรงชาอ่างขาง โอเค นะครับ